กูจำไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ย โอ้โห
ไม่รู้รับฟรีมากคล้องกับขวดหรือเปล่า
อ๋อ เก็บของไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่โปรแกรมยา
เออโอ้โหมี มี มีตรงเนี้ย ก็นี่ นี่ นี่ ข้างหลังเรา รอบเลยเฮียตรงนี้ด้วย
มึง mark ไปสามสี่ทีไม่มีใครเห็นหรอก
จัง เอ่อโกดังข้างหน้าเนี่ยมี
คนวิ่งมาโกดังเรา ที่เราออกไปตอนแรกอะ
ไหนวะ
กูได้ยินเสียง
กูมาอยู่โกดังนี้หมดแล้ว เฮ้ย ตรงฝั่งนี้ โอ้ย เกือบตาย
อืมอืมอืม
กูลงไปแล้วหนึ่ง
เอ๊
อย่างไว
Survival bonus.
อุ้ยเจ็บ ไอ้รั้วนะ ไอ้หน้าต่างแม่งทุเรศอันเล็กชิบหาย
อืม
ข้างหลังข้างหลังโกดังเรา มีคนเข้าโกดังเราแล้ว
หลังโกดังล้มไปตัวหนึ่ง
Survival bonus.
ไอ้โกดังฝั่งตรงข้ามกูยิงตายไปแล้วหมายถึงว่า
กูซ้ำกันเอาของ
ล้มแล้วก็ซ้ำ
First blood.
อุ้ยเชียร์ขอโทษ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 
เฮ้ยโอ้
เกือบ
<laughs>
เกือบแล้ว
ดีนะยั้งมือทัน
จริง
เฮ้ย ตรงมาร์คสองอ่ะ มันปล่อยควันอยู่อ่ะ น่าจะมันน่าจะชุบแน่เลย
ชุบเพื่อนไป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 
ไปแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ ซ้าย
เฮ้ย
โอ้เบียร์สองตัว
เหล็กตัวหนึ่งหาไม่เจอเพราะมันล้ม
โอ้มีคนหนึ่งมีคนอยู่ข้างนอก อยู่ตรงอยู่ตรงเฮลิคอปเตอร์อะ โอเค
ไปเลย
โอ้ย
อืมอืม
เดี๋ยวอื้อหือ
ใช่ นะเว้ย
ใช่รถธรรมดา
ใช่ไหมเออรถธรรมดา เรียกมา ขึ้นลงได้
เอ็มสี่เอ็ม สี่ฟ้านะขวดเอา เอ็ม สี่ฟ้าตรงนี้นะ ใครเอาเอ็ม
ปีเกอร์ใส่ชุดสว่าง
โอ้โห รอบนี้ เอ เค ทองเลยเหรอวะ
เฮ้ย ลูกซองเอาวะ ลูกซองส้ม
เอเคทองเลยเหรอวะ
เงียบกิ๊บ
อืม
พอพูดเอทองดูซองส้มเอาป่ะทำไมวะ
อยากแบ่งปันเนี่ย
ให้ใช้ลูกซองส้มดีกว่าฮะ
ในนั้นมันยังเหลือเปล่าวะ
ไม่มีกระเป๋าแล้ว
อาร์ต มึงเป็น seeker
<laughs>
ยังไม่มีกูไม่มีดีเทค
มีแล้วแก้เขินหรือเปล่า
ถ้ามีนะไม่มีจริง
มึงควรจะเป็น seeker มึงควรจะเป็นผู้ที่นำและรู้
ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยเสียงรถ
เราดู
อูโดนอูโดน
โอเคโอเค
ในโกดัง
โอ้รอบ
โอ้โห อูออกมาได้ไหม บึม
เว้ยแต่ไม่
โอ้ยรั้วรั้วพังหมดเลย
เฮ้ยตรงรถเอ่อตรงนี้ ตรงมา เข้าโกดังไปละ
เออโกดัง อยู่หน้าตรงนี้ ขึ้นในโกดัง
โอ้ยถนนมาอีกโอ้โห วิ่งกันเต็มไปหมด กับระเบิด เฮ้ยแท็บทิกเกอร์
ตรงรั้ว
มันอยู่นี่นี่ มันอ้อมซ้ายว่ะ
ไม่เห็นแล้ววะ กูขยับเข้าไปตรงปิกแล้วกัน
เห็นแนวไร
สัตว์
เฮ้ยมันชีเปลือย มันอยู่ไหนวะ
ยิงยิงผ่านรั้วมันเบานะเว้ย
อยู่ยังอยู่ข้างในคนหนึ่ง
Survival bonus.
หลังรถคนหนึ่ง
สู้กับตรงนี้
เฮ้ยขยับเข้ามาหน่อยกันเลย
นี่นี่นี่
นี่ตรงนี้ ข้างหลังมีอะตรงนี้ ตรงปิก
อืม
อื้อหือ
โอ้
โอ้แม่งเผาขวดต่อ
ยิงยิงมันมันอยู่ตรงศพขวด อยู่ข้างบ้านหมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮีย
ปัก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว มันมีคนหนึ่ง
ใช่ พี่ปิ๊กเข้ามาช่วยพี่อาร์ตหน่อยก็ได้นะ
น่าจะลมว่ะอีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน
คนหนึ่งน่าจะหนีไปไกลนะ มันหนีไปไกลมั้งพี่ปิ๊กไล่
ตรงนู้นตรงนู้น
ตอนแรก
ปิ๊กเออมันโดนยิงอยู่ช่างมันช่างมันช่าง
ใช่กูยิงกันตรงนั้นแหละเมื่อกี้
เออ
ดูดูเห็นปะสองคน
เฮ้ย ยู เอ็ม พี โอ้โห เอ เค
ปิ๊กมันก็น่าจะมาช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อน
ได้ไหม
รูดยาแล้วไป
มียาปะ
ดูมีห้าอัน
ไม่ไปไม่ไป
คนมีคนมี
ไม่ไปเปิดสะพายเหรอ
อยู่ไหนไม่รู้อะ
นั่นไง
อยู่เจ้ายาวหรือว่าไง
ใช่ใช่
สะพายมี
นี่คูณสี่ตรงนี้
ได้ได้แบ่ง คนแบ่งได้อยู่
ว่าอูอยู่ไหนวะ
ทิ้งเลยทิ้งเลยโยนเลย
เฮ้ย เอ้ยนุ๊ก
โอ้ระเบิด
กูตาย
อืม ตายเหมือนกัน
ตายเลยคนนี้
ช่วยชุบหน่อยชุบหน่อย
โอเค อาร์ต
ชุบพี่หัวด้วย
ไปช่วยอูหน่อย
อ่ากำลังไป
กดพันแบนเน็ตเลยนะ
อืมขวดทิ้งยิ่ง
โตโตกูไม่มียานะ
แบนเดด
นี่นี่
ขวด
อืม
กูทิ้งแบนเดตให้โอ้สิบอัน
ทิ้งไว้ตรง
ตรงนี้นะ ใกล้ๆเลยใกล้ศพ
กู emergency ให้กูทิ้ง
ใกล้มึง
emergency
โอเค
อ่ะโยนนะโอ้ เฮ้ยโอ้โห เนื้อ
ไอ้เหี้ย
มันจะไวยังไง
น้ำมันน้ำมัน
คนแรก เกือบไอ้บังยีหำใหญ่เฮีย
ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ไปโดนนุก
โอ้
ไม่กูโดนโดน ออกทันโอ้
โอ้โห
ตรงมาร์คสอง
นี่
แล้วมันยิงซ้ำเร็วจังวะ
ต้นไม้
สามตัวจบเลย
มีบนเขาหน่อย
กูยิงมันล้มไปแล้ว ไอ้ sniper ตรงเนี้ยกูยิงล้มไปหนึ่ง
สวย
เอามาหน่อยเอามาหน่อยมันไปชุบเพื่อน
Survival bonus.
กูล้มคนหนึ่ง
ตรงนี้
สวาดไม่ทิ้งกัน
เฮ้ย
<laughs>
เอาสวัสด
สวาดไม่ทิ้งกัน
รวมหัวจมท้ายไปแล้วหนึ่ง
ไอ้สัสเอ
ตรงแบด
้ย
ดีเทคตรงแบดโอ้โหเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงแป๊บนึงกูเห็นละกูเห็นละมันอยู่ในบล็อก
สามสอง
คือ
หนึ่งโอเค อ่า ไม่มี skill กิ้งนาทีวะ
โอ้ยหัวอยู่ไหนวะ
อ่ะเฮ้ยมัน นั่นแหละข้างหน้าโอเคตายเลยชุบเลย
ตาย
เฮียนี่คิวที่ศูนย์มันดีอย่างนี้นี่เอง
มองไม่เห็นเลยเฮ้ย
เนี่ยหาหัวไม่เจอเมื่อกี้
หาหัวไม่เจอ
ชุบได้ปะ
มันอยู่บนนั้น
น้ำมีควันไหม น้ำมีควันไหม
หลังก่อนนะ
นู่นนู่นนู่นเหมือนมันยิงใครอยู่ตรงนู้นล็อกแรกล็อกแรกอยู่
ควันไปไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่
มันกระเด้ง ไม่เป็นไรแถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีดู
กองนี้เป็น
อุ๊ยกดวิ่งเลย
ดีเทค ยังไม่ได้รู้เลย
เหลืออีกสามตี้
จริงกูไม่มียา
น่าจะสู้กันอยู่บนนั้นหรือว่าอุ้ยไม่ใช่ละมันสู้เราแล้วอีเหี้ย
เห็นบนบนเนี้ยเนี่ย
อืม
ใช่ไง อยู่ที่วงเรา วงมันด้วย
โอ้ยมันเห็นกูแล้ว กูไม่สู้กูไม่สู้
อ๋อมันหามุมยิงเราอยู่แย่แล้ว
มันยิงขวดอยู่อะ
มันโดนมันโดนยิงมันโดนยิงแจมเลยยิงมันเลย
ใช่มันโดน
มาโดนมาโดนมาโดน เฮ้ยเชี่ย
ไปไหนดีวะ โหดไม่มีปืนยิงไกลด้วยดิข้างล่างเป็นอะไร อ๋อ วิ่งเล่น
เฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมา
ได้ได้อยู่ได้อยู่พอดีอยู่ในวง
อยู่หลังเนินอยู่หลังเนิน หลังเนินเลขสี่
ทำอะไรอะ
นอนแล้ว
มีที่เจ๋งๆเหรอวะ
แอดลิงยิงสาดไปเลย
เนี่ยเจ๋งสุดแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โผล่หัวขึ้นมาเลข
เฮ้ย
ไม่ควร
สี่เลขสี่
ควรแกตลิงยิงไกลสาดไปเลยมันโค้งเข้าตัว
อืมกระสุนมันติดตาม
โอ้โหยิงขึ้นฟ้า
ทำ
ยิงยิงไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย เฮ้ยมีคน teleport มา
ตรงไหน
เฮ้ยข้างหลังมัน teleport
ไอ
เอ้า
เฮ้ยโอ้โห ห้าวมาก
เอา
ไม่คนเดียว
อะไร
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง
มันไม่มีอะไรแล้ว
เออ โอ้ไม่กะถอยเราเทียคนอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรเลย
สองร้อยยี่สิบ